พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าถ้าเลื่อมใสอย่าเลื่อมล้ำคันว่าวัดสบายแล้วศาลาคือแปลนเป่าเนาะ คันว่าคุกทุกข์ยากหายสร้างมาล้นดอกอ่างแดน คันว่านัวพอแล้วบัดเทเกลือดอกลงตืม คันว่าหวานแหดลิ้นสร้างมาต่อยอยู่บ่เซา คันว่าศรัทธาพระเจ้าบัดเที่ยวผินหลังใสพี่น้องเอ้ยพระประธานตั้งโจโกสั่งมาไหว้แต่แม่ตะเคียนแท้นอซาโกรมิก พี เอ็น พี ซาโกมิก พี เอ็น พี ควายน้อยควายจอยควายบ่อ้วนบ่เป็นตาฮักเบิ่งคักๆมีแต่ขี้กระตือกกินยาหยังก็บ่ถึกคันบ่ใส่ พี เอ็น พี ซาโกรมิก พี เอ็น พี เป็นแร่ธาตุเสริมในสัตว์เฮ็ดให้อ้วนเร็วโตไวน้ำนมดีบำรุงระบบสืบพันธุ์เป็นสัตว์ชัดเจนและก็เฮ็ดให้การผสมติดที่ดีขึ้นเพิ่มการเจริญเติบโตเพิ่มภูมิคุ้มกันโรคกระสอบละสามร้อยหกสิบบาทราคานี้ส่งฟรีทั่วประเทศสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่พ่อเลี้ยงภูเม็งเบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง เก้า เก้า สาม สาม เจ็ด ครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับมื้อนี้มาพ้อกับฮ้อยปาน นะครับนางฮ้อยปานก็สิคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับผมมื้อนี้เรามีควายงามสิมาแบ่งพี่น้องเฮาอยู่สองโคมโอ้มีอยู่แม่ม่านหนึ่งกับอีกโคมหนึ่งพี่น้องครับผมนะเดี๋ยวไปพ้อกับเราครับเอาสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ ไอ ผมสิถามได้ละเอียดเลยเด้อเนาะครับผมว่าควายตัวนี้มันเป็นมาจังไดครับของนางฮ้อยปานเด้อพี่น้องเด้อครับผม
ตัวนี้ท้องในสองเดือนแล้วจ้า
ท้องได้สองเดือน
จ้า
ตรวจท้องไปครับ
ประกันท้องเลยมีคลิปตรวจท้องให้พร้อมจ้า
มีคลิปตรวจท้องพร้อมความสูงเลยครับบัดนี้
สูงร้อยสามสิบสี่จ้า
สูงร้อยสามสิบสี่นะครับคลิปตรวจท้องเราควายได้จักลูกแล้วครับ
ลูกสองในท้องจ้า
ลูกที่สองในท้องเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งควายตัวนี้ครับเบิ่งอ่างถือว่าเป็นอ่างสำเภาอยู่พี่น้องครับเป็นควายสายพัฒนาเนาะครับเนาะเป็นควายสายพัฒนาแข้งขาดีอ่าสายพัฒนาได้อพี่น้องควายตัวนี้สายพัฒนาความสูงร้อยสามสิบสี่อ่ามีทองเราทับกับผู้ใดครับอยู่ในท้องเพิ่น
จ้า อันผสมเบิ้มจูเนียร์จ้า
อ่าผสมผสมกับเบิ่มจูเนียร์มีใบมีหลอดมีเอกสารยืนยันชัดเจนเนาะครับเนาะเดี๋ยวให้พี่น้องเข้าได้เห็นนะครับผมว่าผสมกับอ่าเบิ่มจูเนียร์ไว้ว่าซั่นว่าครับผมมีคลิปครับผมผสมกับเบิ่มจูเนียร์ไว้นะครับ
จ้า ใบหลอดพร้อมเลยจ้า จ้า
ครับมีเอกสารยืนยันเด้อพี่น้องเด้อครับผมผสมกับเบิ่มจูเนียร์ไว้นะครับผสมวันที่สิบห้าตุลาปีหกห้านะครับผม อ่า กำหนดคลอดก็คือวันที่สิบห้ากันยาปีหกหกพี่น้องครับผมอันนี้คือทองเรียบร้อยตัวทองเรียบร้อยชัดเจนนะครับผมอันนี้เป็นควายสายพัฒนาเบิ่งอัตลักษณ์ควายไทยพี่น้องตาแต้มถือว่าโอเคได้อพี่น้องเด้อถือว่าขนาดเป็นควายสายพัฒนาอัตลักษณ์ก็ยังถือว่าชัดเจนนะครับผมความสูงสูงร้อยสามสิบ
จ้า สามสิบสี่จ้า
สามสิบสี่ความสูงสูงร้อยสามสิบสี่พี่น้องครับหน้าตาเดี๋ยวพอเลี้ยงผู้เม่งเบิ่งหน้าควายตัวนี้ก่อนพี่น้องครับผมว่าหน้าเราเป็นจังไดครับผมถือว่าเป็นหน้าสวยอยู่พี่น้องครับผมเขาลักษณะเขานี่เป็นเขาอ่าเป็นเขาวงเดือนเด้อพี่น้องเด้อครับผม อ่าโค่นเขาเป็นเขาวงเดือนแข้งขาก็ถือว่าโอเคนะครับตอนนี้ผู้ใดกำลังมองหาควายที่ไปพัฒนาต่อพี่น้องครับผม คือบ่ต้องรอว่าสิได้ลูกแบบใดคือตามที่เฮาต้องการได้ผู้ใดอยากได้เบิ่มจูเนียร์ก็คือเบิ่นทับไว้ให้เรียบร้อยตรวจท้องเรียบร้อยเนาะครับเนาะ
จ้า ประกันในท้องเลยจ้า
ครับผม ประกันพร้อมนะครับผมราคาเดี๋ยวสิถามเรื่องราคาตอนนี้คือรู้รายละเอียดของควายแล้วลูกตัวที่
ลูกที่สองในท้อง
สี่สองในท้องความสูงสูงร้อยสามสิบสี่นะครับผมเป็นควายสายพัฒนาอัตลักษณ์โอเคครับผมแข้งขาดีลำตัวยาวอ่างสำเภาครับผมบัดที่นี่ที่ถามเรื่องราคาบัดนี้ราคาฮ้อยปานว่าไว้หลายปานใดครับ
จ้า สายพัฒนา เปิดไว้เจ็ดเจ็ดหมื่นสองจ้า
เอาพี่น้องราคามาเป็นตะฟังเนี่ยได้พี่น้องราคาเราเปิดเจ็ดหมื่นสองเปอร์เซ็นต์ว่า
จ้าราคาต่อรองได้อยู่จ้า
เจ็ดเจ็ดหมื่นสองนี่ยังต่อรองได้อยู่นะครับเนาะ
ต่อรองได้อยู่จ้า
โอ้พี่น้องราคาเจ็ดหมื่นสองถือว่าเป็นตะฟังอยู่ได้พี่น้องสูงร้อยสามสิบสี่ทองแล้วนะครับผมผู้ใดที่กำลังมองหาควายหางใหญ่ๆหางใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อครับผมอัตลักษณ์ควายไทยถือว่าชัดเจนเชื่องเนาะควายตัวนี้เนาะ
เชื่องจ้า
ครับผมโอ้ ครับผม
หูหู
ครับ อ่าผู้เฒ่าก็เอาไปเลี้ยงได้เด้อพี่น้องเด้อครับผมเด็กน้อยก็เอาไปเลี้ยงได้ครับผมควายลักษณะนี้ครับเป็นควายสายพัฒนาครับผมอัตลักษณ์ดีนะครับผมท้องได้สองเดือนแล้วเนาะครับเนาะ
จ้าสองเดือน
ครับผม ท้องได้สองเดือนเราตรวจท้องเรียบร้อยนะครับราคาเปิดไว้เจ็ดหมื่นสองพันทีครับ
เจ็ดหมื่นสองพันจ้า
ป้าดพี่น้องราคานี่มันหาได้ใช้ได้นี่บัดนี้ครับผมไปหาน้ำตลาดนัดก็ยังบ่พอได้ครับราคานี่แม้ถือว่าราคาแบ่งปันพี่น้องเฮาเด้อครับผมผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่สนใจอยากไปพัฒนาต่อครับผมราคาเปิดไว้เจ็ดหมื่นสอง
เจ็ดหมื่นสองพัน
หรือ หรือหรือหรืออยากมาชมตัวจริงก็ได้
สมตัวจริงได้จ้า
ครับผมหรืออยากโทรมาให้ไปส่งเลยก็ได้ครับผมบัตรที่นี่เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้เด้ครับ
จ้า ศูนย์เก้าสามสี่หกแปดเจ็ดสามหนึ่งสาม
ครับ ครับ ครับผมอันนี้ติดต่อได้ตลอดเวลาเนาะครับเนาะ
จ้า
ครับผมสรุปแล้วก็คืออ่าควายตัวนี้ครับสูงร้อยสามสิบสี่เด้อพี่น้องเด้อเป็นควายสายพัฒนาอัตลักษณ์มาเต็มนะครับผมผสมกับเบิ่มจูเนียร์ไว้ครับมีใบมีหลอดมีเอกสารยืนยันเป๊ะเลยครับผมราคาเราเปิดไว้คือ
จ้า
เจ็ดหมื่นสองพัน อันนี้คือราคาเปิดบ่แม่นราคาอ่าเนี่ยคือราคาพันนะพี่น้องผู้ใดสนใจก็จะมาต่อรองเอาเนาะครับเนาะ
จ้าโทรมาต่อรองได้จ้า
ครับผมโทรมาต่อรองเอาเบอร์โทรศัพท์ตามที่ให้ไปคันผู้ใดบ่ท่านพอเลี้ยงภูเม็งสิขึ้นให้ในรายการอีกเทียนึงหรือย้ำอีกเทียนึงนะครับเบอร์โทรศัพท์ครับ
ศูนย์เก้าสามสี่หกแปด
ครับ ครับ
เจ็ดสามหนึ่งสาม
ครับผมอันนี้ติดต่อได้ตลอดเนาะครับเนาะ
จ้า
ครับผมเอาโอเคฝากไว้พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปครับผมหาได้แต่ผู้มันผู้ขี้ข้านหาได้ก็บ่หมานพี่น้องคนสิรวยขายขี้ก็รวยผู้ที่ช่วยซื้อหวยก็ถือโกงเด้อพี่น้องเด้อครับเพิ่นว่าเลี้ยงสร้างเฒ่าขายง่ายได้กินค่าเลี้ยงสร้างน้อยตายจ้อยค่าบ่มีเด้อพี่น้องครับผมมาเบิ่งควายตัวที่สองนะครับโคมที่สองของนางฮ้อยปานเรานะครับผมบัดที่นี่ควายตัวนี้เป็นควายสายใดครับ
สายพัฒนาจ้า
โอ้นึกว่าสายมูล่าพี่น้องดำซ้ำก็ฉี่ท่านไฟรถเว้ยครับผมนึกว่าสายนึกว่าสายมูล่าแม่พี่น้องมันดำแห้งแม่ควายตัวนี้แม่เนาะครับเนาะครับลักษณะขนครับขนแล้วกับสีผิวนี่บ่ต่างกับมูล่าเลยเพราะว่าอัตลักษณ์ของควายไทยก็ยังบ่หลายนะครับผมก็เลยมองว่าคล้ายๆว่าอาจสิมีมีเสื้อนะครับมีเสื้อของมูล่าอยู่นั่นแหละคันเว้าตามความจริงแต่ว่ามันก็สิออกมาทางไทยค่อนข้างที่จะหลายแล้วนะครับผมอ่าบัดที่นี่ความสูงควายตัวนี้สูงหลายปานใดครับนี่
สูงร้อยสามสิบสามจ้า
สูงร้อยสามสิบสามน้ำหนักน้ำหนักนี่บ่ได้สั่งเนาะครับเนาะอ๋อน้ำหนักบ่ได้สั่งมาเด้อพี่น้องเด้อครับความสูงสูงร้อยสามสิบสามนะครับผมเป็นควายตัวเมียนะครับมีลูกติดมาตัวหนึ่งเป็นลูกตัวผู้หรือตัวเมียครับ
บ่ได้สั่ง จ้า ตัวเมียจ้า
เป็นลูกตัวเมียสิครับ
จ้า
อ๋อเป็นลูกตัวเมียที่ว่าเป็นลูกช้างอุดรนี่ติครับ
แม่นจ้า ลูกช้างอุดรจ้า
โอ้พี่น้องเอ้ยผู้ปากเป็นกับว่าตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อลูกมันนะครับผมลูกมีลูกติดมาตัวหนึ่งเป็นลูกตัวเมียว่าซั่นว่าลูกช้างอุดรนี่ครับมีใบนะครับอันนี้คือลูกช้างอุดรว่าซั่นแล้วว่า เดี๋ยวให้เบิ้งแม่เราเดี๋ยวสิให้ไปเบิ้งลูกเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ นะครับนี่คือเอกสารของลูกเพิ่นนะครับมีลูกติดมาตัวหนึ่งเป็นลูกตัวเมียนะครับผมได้จักเดือนครับลูกนี่
ลูกได้ห้าเดือนจ้า
ลูกได้ห้าเดือนเป็นลูกช้างอุดรเนาะครับเนาะครับผมลูกได้ห้าเดือนบัดที่นี่สถานะแม่ตอนนี้เด้ครับนี่
จ้า อันผสมบิ๊กอุบลไว้เดือนหนึ่งแล้วจ้า
อ๋อแม่ผสมกับบิ๊กอุบล
จ้า
อ่ะพี่น้องครับนี่มีเอกสารเด้อพี่น้องเด้อครับผมมีเอกสารยืนยัน อ่าเอกสารซ้ำกันกับไล่แท่งพี่น้องขุดพ่อมาแต่ใส่บุญนี่น้อมเพิ่นเก็บบ่ค่อยดีครับผมโทษที่บางเทียมันกับความสะดวกสบายกับพับใส่กระเป๋ารวยรถเนาะครับผมอ่ะโอเคครับผมมาเบิ่งรายละเอียดหนึ่งคือลูกตัวที่ไหนในท้องครับนี่
ในท้องจ้า
ลูกตัวที่สองในท้องทับกับบิ๊กอุบลไว้ความสูงร้อยสามสิบ
จ้า สามสิบสามจ้า
สามสิบสามนะครับเป็นควายลูกเคืองเด้พอเลี้ยงผู้เม่งว่านี่ตัวนี้เพราะว่าสีมันได้นะครับเนาะ
จ้า
ออกประมาณพุ่นละครับผมว่ามีคิดว่ามีน่าจะมีเสื้ออยู่เพราะว่าเบิ่งอัตลักษณ์ก็บ่ชัดเจนนะครับผมถือว่าอาจจะมีเสื้อมูลาเด้อพี่น้องเด้อโครงสร้างใหญ่ๆนะครับผมแต่ว่าลักษณะควายอ่าลองจูงมาทางพี่นะครับผมเพราะว่าให้ตะกร้องเฮาแผ่นได้เห็นนั้น ลักษณะควายตัวนี้อาจจะขาดน้ำเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อคันว่าตามความจริงนะครับผมอันนี้เขาเรียกว่าควายขาดน้ำเลี้ยงนะครับผมคันอ้วนมากคันผู้ใดซื้อไปแล้วเนี่ยไปขุนดีๆจักหน้อยพี่น้องนะครับผมหรือจะสร้างซื้อ พี เอ็น พี น้ำพอเลี้ยงไปก็ได้นะครับกินเข้าไปอาทิตย์หนึ่งรับรองต่างตาครับผมถ้าควายตัวนี้อ้วนสิเป็นตะเบิงนะครับสิเป็นตะเบิงแห้งตอนนี้คือ เขาขาดน้ำเลี้ยงนะครับเนาะคันว่าตามความจริงสูงร้อยสามสิบสี่มีทอง
น้ำเลี้ยง
กับบิ๊กอุบลเนาะครับเนาะบัดที่นี่มีลูกลูกลูกเพิ่นตัวไหนเนาะครับเนาะลูกช้างนี่
ลูกตัวใหญ่ๆนะจ้าน่ะ
ลองลองไล่ลูกมาให้เบิ้งนะครับ ลัดลัดลัดลูกขึ้นมาให้เบิ้งนะครับอ่ามีลูกติดมาตัวหนึ่งเป็นลูกตัวเมียในพี่น้องนะครับมาแล้วครับผมเป็นลูกของช้างอุดรนี่แหละเขาว่าเบิ้งควายคันควายสีงามบ่งามให้เบิ้งแม่นี่คือว่าคือจังคนล่ะพี่น้องโอเคนะครับเป็นช้างอุดรเป็นควายตัวเมียได้จักเดือนก่อนครับให้ปัน
ห้าเดือนจ้า
ควายได้ห้าเดือนครับมีลูกมีลูกเอ่อห้าเดือนแต่ว่าตอนนี้คือมีท้องสองเดือนเนาะ
ท้องเดือนหนึ่ง
อ๋อท้องเดือนหนึ่ง
แต่บ้านไปรุ่นเอาจ้าท้องนะผสมไว้
อ๋อครับผม ตอนนี้คือท้องแล้วแต่ว่าแห่งบ่ทันได้ตรวจท้อง
แม่นยังไม่ได้ตรวจตัวนี้นะ
อ๋อครับผมยังบ่ทันได้ตรวจท้องแต่ว่ามีลูกตัวหนึ่งแน่นอนซื้อไปตอนนี้คือซื้อสองได้สามนะครับผมอันผู้ใดซื้อไปก็จังไปรุ่นเอาครับผมเพราะว่าราคาที่เราเปิดตอนนี้เดี๋ยวสิถามว่าเราสิเปิดพร้อมกับลูกนี่โคมนี่เราสิเปิดหลายปานใดพี่น้องมาฟังราคานำกันเด้อพี่น้องเด้อครับผมพอเลี้ยงผู้เม่งก็กำลังรออยู่ใจจดใจจ่ออยู่เพราะว่าตกใจเมื่อคืนเมื่อกี้นี่ราคาตกใจพี่น้องราคาเราเปิดถือครับพอเลี้ยงผู้เม่งเลยตกใจไอ้ทำใจก่อนว่าโคมนี่มันสิเป็นจังไดครับผมโคมนี่ถือว่าน่าพัฒนาต่อพี่น้องครับผมเพราะว่าได้ได้ ได้ผู้แม่นี่ผมพอเลี้ยงผู้เม่งเบิ่งแล้วนี่คิดว่าน่าจะเป็นทางทางมูลานะครับ ขันทางมูลาบัดที่นี่ขันผสมกับทางไทยลูกออกมาค่อนข้างที่จะดีจังลูกเล่านี่ครับผมแข้งขาดีพี่น้องครับแข้งขาดีอยู่ควายตัวนี้ก็ดีอาจจะทั้งหมดอาจจะเป็นควายขาดน้ำเลี้ยงล่ะพี่น้องเว้าตามความจริงเลยครับผมคันคันอัดหัวอาหารเข้าไปพี่น้องรับรองเบิ่งข้อเล่านะครับ อัตลักษณ์ก็ถือว่ามาเต็มแข้งขาดีได้ควายตัวนี้แข้งขาใหญ่กระดูกแข้งขาดีนะครับผมแต่ว่าจะขาดน้ำเลี้ยงวันที่นี่สิถามนางฮ้อยปานว่าราคาที่ว่าไว้โคมนี่ว่าไว้หลายปานใดครับนี่
เปิดไว้เก้าหมื่นสองจ้า
ลูกช้างอุดร แม่กระท่องเปิดเก้าหมื่นสองมาดีครับ
จ้าเก้าหมื่นสองราคาเกษตรจ้า
โอ้พี่น้องได้ฟังราคาเป็นจังไดพี่น้องราคาเป็นตะเป็นตะพัฒนาต่อขึ้นอย่างนี้ครับผม
แม่เราพัฒนาต่อเลยจ้า
เป็นตะราคาเป็นตะเอาเด้อพี่น้องเด้อครับผมใจดีคือบึกไฟใจให้คือบึกตันครับลองโทรมาขอต่อลองลองราคาเราเอาครับอยู่ไก่อยู่ไก่พี่น้องครับผมเพิ่นว่าแก้วว่าขาดสามปีเป็นหินแห่มีพี่น้องบ่ไปแวะสามปีเป็นคนอื่นเด้อพี่น้องครับผมก็ลองโทรมามาซื้อมาขายมาหามาแวะกันเนาะครับเนาะครับผมใจประสงค์ส่งกางเกงจังซื้อใส่ได้พี่น้องครับผมมักตัวใดก็จังเลือกเอาเด้อพี่น้องเด้อครับผมมือนี้เราเปิดสองคม เปิดแม่ม่านหนึ่งกับอีกคมหนึ่งครับผมคมนี่ความสูงสูงร้อยสามสิบสี่
สาม
ลูก
สามสิบสามจ้า
เอาสามสิบสามมีลูกติดมาตัวหนึ่งคือลูกช้างอุดร
จ้า
แล้วก็สถานะตอนนี้คือทับไว้แล้วผสมไว้แล้วแต่ว่ายังบ่ทันได้ตรวจท้อง
ยังไม่ตรวจท้องจ้าจ้า
ครับผมจังไปตรวจเอาจังไปรุ่นเอาเนาะครับเนาะ
จ้า
ราคาว่าเป็นตะฟังคือยังนี่ฟังไม่เบิ่งนะราคานี่
เปิดไว้เก้าหมื่นสองจ้า ราคาต่อรองได้อยู่จ้า
พูดแม่พี่น้องราคาราคาถือว่าเป็นตาเอาเด้อพี่น้องเด้อครับผมผู้ใดสนใจอยากไปพัฒนาต่อก็ลองโทรมาหาฮ้อยปานเล่าครับอยู่อำเภอชุมแพเนาะครับเนาะ
จ้า บ้านหนองทุ่ม ตำบลวังหินลาด อำเภอชุมแพ
ครับ
จังหวัดขอนแก่นจ้า
ครับผมชัดเจนพี่น้องอำเภอชุมแพนี่แหละมาหาพ่อเลี้ยงภูเม็งก็ได้ <laughs> ครับผมผู้ใดสนใจก็ลองโทรมาเด้อพี่น้องเด้อครับเบอร์โทรศัพท์ตามที่ให้ไปครับผู้ใดบ่ทันหรือสิโทรมาหาพ่อเลี้ยงภูเม็งก็ได้นะครับเดี๋ยวซอยประสานให้อีกเทื่อนึงคันติดต่อบ่ได้เนาะครับเนาะครับผมเบอร์ของพ่อเลี้ยงภูเม็งก็คือเบอร์ศูนย์
จ้าจ้า
แปด เจ็ด สอง สอง เก้า เก้า สาม สาม เจ็ดพี่น้องครับผมแล้วก็เบอร์นั่งห้อยปานนี่คือเบอร์
สามสี่หกแปดเจ็ดสามหนึ่งสาม
ครับผมอันนี้ก็ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อครับผมผู้ใดอยากได้ควายถือของดีของดีถือว่าเป็นของดีเมืองชุมแพได้ตอนนี้ครับผมเพราะว่าราคามันถือแข้งครับผมเป็นตะเอาอยู่เป็นตะไปพัฒนาต่อควายจังสี่ถือว่าเป็นควายทรงลูกพี่น้องเบิ้งลักษณะเบิ้งหัวนมเบิ้งน้ำนมขัดหัวนมดำๆเบิ้งสี่ทรงลูกดีเลี้ยงลูกดีแต่ว่าควายสิอาจขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยนึงนะครับเนาะครับผมก็ลองซื้อเอาไปไปพัฒนาเอานะครับราคาซ้ำนี่ก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อแห้งราคาก็ซ้ำบูซ่ามาจากหลวงพ่อพนนั้นนี่
จ้า
ถือว่าคุ้มแพงเนาะครับเนาะครับผมเอาโอเคมื้อนี้ก็ฝากพี่น้องเกษตรกรเฮาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้ควายก็ลองโทรมาหาฮ้อยปานเล่านะครับผมเรามีอยู่โคมหนึ่งกับอีกแม่ม่านหนึ่งนะครับผมเอาโอเคมื้อนี้ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งก็ขอขอบคุณนางฮ้อยปานนะครับที่ให้มาแบ่งควายให้พี่ให้น้องเฮาเนาะครับผมเนาะเอาโอเคมื้อนี้ขอบคุณหลายๆขอบคุณครับครับผมมีหยังจะฝากบ่ครับ
แม่มา จ้า สนใจเข้ามาส้มตัวจริงได้จ้า หรือโทรมาก็ได้จ้า
ครับผม
ราคากับต่อรองได้อยู่จ้า
ครับผม ครับผมเอาโอเคพี่น้องครับผมก็ฝากพี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งก็บ่มีพิษมีภัยเด็กเบิ่งได้ผู้ใหญ่เบิ่งดีเด็กน้อยในท้องเบิ่งฟรีบ่ได้เสียเงินเสียทองพี่น้องแล้วก็ผู้ใดเจอปัญหาเรื่องควายจ่อยควายผอมก็ลองโทรมาพ่อเลี้ยงมี พี เอ็น พี นะครับเพจให้อ้วนเร็วโตไวเป็นสัตว์ชัดเจนนะครับราคาสามร้อยหกสิบบาทส่งฟรีทั่วประเทศเด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม